นี่นะครับ พี่น้อง วันนี้เรามาทำอาหารกุ้งนะครับส่วนผสม กำลังบีบี้นะครับ นี่ห้ำนะครับ เราจะทำเป็นอาหารจมนะครับ จม กุ้งกินอาหารจมฮะนะ ถามเขาผู้ขาย ครับเขาก็มาบี
พี่ตังออกก่อนนะ
อาหาร นะครับ ส่วนประกอบตอนนี้ก็ เฮ็ดไปตามที่ นี่ครับ อีหยังมันจม ให้มันกินได้เขาก็ หามานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้หยัง
มามามา
อืม ได้ห้ำนะครับ ได้ขนมปังอาหารปลาแหละนะครับอาหารตกปลา อาหารตกปลา ห้ำหัวอาหาร ผสมน้ำบี นะครับอ่าคือปอกุ้ง นะครับ แล้วก็มาปั่นเป็นก้อน นะครับ อ่าบ่อกุ้ง เราก็โยนให้มันนะครับ อืม โยนให้มัน จากมันกินยังไงมันก็มาสวมมาเห็นคือ ปลานะครับ เออก็ให้มันไป บ่ปั่นเป็นก้อน นะครับเป็นก้อนเป็นก้อน นี่ครับปั่นเป็นก้อน โยนให้มันไป นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ยังมาถามเบิ่งผลงานนะครับ อ่าก็มีเด็กหน่อยเล่นกับหมาเล่นน้ำ
ไอ้กระเทศ
อ่าสำนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม อ่าคันมีความขึ้นหน้าใหญ่ขึ้นแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่งต่อไป นะครับสวัสดีครับ
ไม่